เห็นเยอะ สื่อ มากมายนะครับ ในสื่อทีวีก็มีใน อะไรก็เยอะแยะ ดังนั้น ที่เราใช้สื่อ ต่างๆเราก็ใช้ให้เป็นนะลูกอย่าไปเสิร์ชดูสิ่งที่มันไม่เป็น ประโยชน์ต่อชีวิต เพราะว่าพวกเราพวกเราเนี่ยยังมี การเดินทางระยะยาวอายุเท่านี้แค่อันนี้อยู่ปหนึ่งปสอง สาม สี่ ห้า หกอยู่ตรงนี้อีกเท่าไหร่ แปดปี แล้วออกไปต่อสู้ข้างนอกอีกเท่าไหร่ ไม่รู้กี่ปี บางคนก็จะถ้าไปเรียนหนังสือ ก็จะได้ดี ถ้าบางคนไม่เรียนหนังสืออาจจะไม่ได้ดีก็ได้ ครับพวกทุกวันนี้มิจฉาชีพมันเยอะ นะครับ มันหลอกกันง่ายๆเรา อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคน ทุกคนถ้าเราเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันกัลยาณมิตรคืออะไร คือเพื่อนที่ดีเป็นเพื่อนที่ดีไม่เป็นคู่อริ ถ้าเป็นคู่อริ ต่อกันก็ไม่เรียกว่ากัลยาณเขาไม่เรียกกัลยาณกัลยาณมิตร คือคิดแต่จะปองร้ายต่อกันและกันถ้าคนคิดดีต่อกันให้กำลังใจกัน สนับสนุนจุนเจือกัน ก็นับเป็นบุญแล้วที่ที่พวกเราที่ลูกๆทั้งหลายเนี่ย ที่ได้มาจุนเจือ ต่อกันและกัน คุณครูได้พร่ำสอนมาอบรมให้ นะครับ บางทีมันก็ต้องบ่นธรรมดาชีวิตความเป็นครูบ่นธรรมดาด่าธรรมดา บางทีก็ถ้ามันเกินไปครูก็จะตี ก็ตีไม่ให้เขาถึงกับตายหรอก สลบแง่ๆซื่อ นะไม่มีใครตี นักเรียนตายหรอก ตีให้ให้ให้หลาบให้จำ เหมือนที่โบราณว่าเลี้ยงวัวให้ผูกเลี้ยงลูกให้ตี แต่สมัยนี้เขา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 จะไม่ใช้ความรุนแรงเพราะว่า พฤติกรรมตามจิตวิทยาแล้วถ้าเจ็บ แล้วเด็กคนนั้นจะก้าวร้าวในอนาคตต่อไป แต่ว่า มันเป็นนำสมัยเพราะว่าสมัยทุกวันนี้ พวกเราทั้งหลายเนี่ย ไม่ค่อยได้ ดื่ม นมคนสักเท่าไหร่ ส่วนมากเราก็เลย มีพฤติกรรมที่เบี่ยงเบนไป นมที่เราดื่มทุกวันนมอะไรครับ นมวัว นมแพะ ดีไม่ใช่มีนมหมา แล้วครูจะฝากไว้ด้วย อีกตรงหนึ่งครูฝากไว้คือบักหมาด่าง มัน มัน มันมีความผูกพันกับคุณครู ครูเข้ามามันก็จะมาทักทาย ตอน ตอนเลิกเรียนมันก็ต้องไปให้ครูแบ่งข้าวให้มันกิน งั้นพวกเราเห็นมันอย่า อย่าไปตีมัน อย่าไป รังแกมัน เห็นมัน เสาร์อาทิตย์เข้ามาถ้า มีเศษอาหารก็มาให้มันกินด้วย มันก็ชีวิตหนึ่งเหมือนกันนั่นน่ะ เพียงแต่มันพูดไม่เป็น อยู่บ้านครูตอนนี้มีอยู่คอกหนึ่ง ครูก็จะเอาไปก็ ก็มันมีอยู่โน่นนี่ กำลังลืมตามันอยู่แปดตัว ใครอยากได้ไปเอาโลด กูจะแพ็คกล่องให้ผูกโบให้อย่างดี นี่แหละอีกอย่างหนึ่งมันจะเป็น เป็น เป็นภาระที่ ที่มันมาอยู่ด้วย บางทีครูไม่ได้เชิญมันมาหรอก มันมาเองมัน แม่มันชื่ออีหลง หลงทีบ หลงแดนมา แล้วมันมาผูกพันกับหมาเถิกหมาผู้ตัวผู้อยู่บ้านครูน่ะ มันก็เลย แต่งงานกันเอง มันเลยออกลูกมา นี่ นี่ นี่ชุดที่สองแล้ว รุ่นที่สอง รุ่นแรกสิบสองตัว ครูก็คอยไปแจกพี่น้อง เรียกช่วย ช่วยเลี้ยง อยู่สวนก็สามตัว เจ้าบักด่างไปก็กลัวมัน ไม่มีเพื่อน เดี๋ยวจะไปกัดกันกับหมาในโน่นมันมีหลายตัว มัน มันแก่แล้ว มันเฒ่าแล้ว มันจะไปสู้หมาหนุ่มไม่ได้ ให้ครูไปซุ่ม ทางโน้นก่อน หาเขียวมันไว้ นะครับ อันนี้คือวันนี้ครูมา เพื่อทักทายกล่าวอำลา จะไม่ได้เป็นครูประจำการไปสอนในชั้นเรียนให้พวกเรา เหมือน เหมือนแต่ก่อนอีกแล้ว นะครับ ก็ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เป็นวันสุดท้ายในชีวิตราชการของครู อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปที่เกษียณ เรียกว่าครูเกษียณ เกษียณก็คือ การทำหน้าที่ความเป็นข้าราชการ หมดลง หมดลง ข้าราชการทุกหน่วยทุกองค์กรนั่นแหละ ก็จะมีประเทศไทยก็ หกสิบ อย่างมากก็ หกสิบ ปี บางคนถ้าอยู่ไม่ถึงก็ early หรือว่าลาออกไปก่อน นะครับ นะ ก็จะ กล่าวอำลาพวกเรา ไว้ แต่เพียงเท่านี้ มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ครู ทำไม่ดี กับพวกเราก็ต้องขออภัยให้ครูด้วย บางทีคนเรามันก็เป็นคนที่มีจิตหัวมีงูมีจิตหัวใจ บางคือก็บางบางครั้งบางทีก็โมโห มีอารมณ์บ้าง ในบางคราในบางอารมณ์ ในบางครั้ง ได้พลาดพลั้งไปก็ต้องให้อภัยต่อกันและกัน อโหสิกรรมให้ต่อกันและกัน ถ้าพวกเราที่สบประมาทครู ทางกายก็ดีทางวาจาก็ดี ต่อหน้าก็ดีลับหลังก็ดี แต่รู้หรือไม่รู้ ก็ต้องอโหสิกรรมให้กันและกัน ถ้าเราผูกพันกันด้วยความอาฆาตพยาบาท เราจะจองเวรจองกรรมกันไปทุกภพทุกชาติ เกิดมาก็เป็นคู่อริกัน เหมือนหมูกับแมว เหมือนหมากับแมวกัดกัน เหมือนงูเห่ากับพังพร คนโบราณเขาว่า มันจะเจอกันไม่ได้ มันจะกัดกันทำร้ายกัน เหมือนกับยักษินี ที่เป็นผีตาแหก นะ ก็ขอยุติการพบปะการกล่าวอำลาพวกเราแต่เพียงเท่านี้ ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับ ตลอดทั้งลูกของครูทุกคนที่มีความรักความผูกพันกันมา ถ้าคิดถึงกันก็ไปหาได้ ไปหาที่ไหนล่ะ หาในโทรศัพท์ก่อนถึงจะเจอตัว เพราะว่าไม่มี คือ คือคนเรานี่แต่ละวันมี มันต้องมี มันไม่ต้องมีจุดหมายบ้าง บางทีต้องไปโน่น ไปข้างแรมอยู่โน่นนี่นั่นบ้างนะครับ บางทีไปหาที่บ้าน เพราะครูก็มีหมองอยู่หลายหม่องอยู่ อยู่หน้าก็มีหม่อง อยู่สวนก็มีหม่อง อยู่บ้านก็มีหม่อง หม่องอยู่หม่องเศร้า หม่องอยู่หม่องนอน บางทีก็มีหม่องกิน อยู่ในบ้านบางหา ไปพอผู้ปกครองพวกเธอ ม่อมเหล่าคู่กับเมา นะ ครูก็จะยังอยู่แอมแอมอยู่แถวนี้แหละ บ้านครูก็อยู่ไม่ไกล พวกเรานี่แหละ ขอทุกคนดูแลสุขภาพนะลูก ดูแลสุขภาพกาย สุขภาพใจ อย่าได้เป็นคนที่พูดยาก สอนยาก เชื่อฟังครูเปิ้ล เปิ้ล ครูทุกคนสอนให้พวกเราเป็นคนดีนี่แหละ ไม่มีคนครูท่านใดสอนให้เราไปเป็นซื้อยาบ้า ไปเสพยาบ้า มีบ่ คุณเฟซบุ๊กหัวใหญ่ ต่อไปจะไม่เจอไม่เห็นไม่ครูก็จะไม่ไล่เธออีกแล้วนะ ที่ครูให้ฉายาแต่ละคนน่ะครูครูครูตั้งโดย โดยบุคลิกไอ้คุณเฟซบุ๊ก เขาหัวมันก็ใหญ่อีหลี เอิ้นหัวใหญ่หัวโป้ ดีมันหัวบโน เนาะ คุณผู้ดีคุณคุณต้นกล้า ฮิปโป้หน่อย ฮัลโหลครูคือครูพูดงี้มันกับทุกๆคนนั่นแหละครูหยอกครูแซวบางทีครูถือวิสาสะเรียกชื่อ เรียกแต่ชื่อแม่ชื่อคนอื่นก็จำชื่อเจ้าของได้ แต่ครูจะไม่ได้เอิ้นอีกแล้ว เพราะว่าบางทีครูเรียกชื่อแต่แม่เขาบ่อยจนจำชื่อลูกว่าคุณปิ่นผู้ใดวะ นะครับขอทุกคนมีความสุข ขอทุกท่านกาแฟ คิดถึงครูอยู่บ่ คิดถึงครูคือบ่ไปส่งครู เห็นครูจะไหนขอแต่เงิน เดี๋ยวครูจะเอาตู้ เอ ที เอ็ม มาตั้งไว้หน้าโรงเรียนผู้ใดพี่น้องคุณทรยานพูดเอาเลย จิ้มเอาอยู่หันเอากี่มามาใส่ในความก่อน นะครับ ก็ขอ สวัสดีว่าแต่แค่นี้สวัสดีครับครูลาแล้วนะ